สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับวันนี้ก็ มีตู้สุดเท่แต่ไม่ค่อยจำเป็นนะ <laughs> เป็นตู้ที่มาเขาเรียกว่าปีละครั้งนะของเกมนี้นะครับจะไป X กับทางด้านของ Super Dragon Ball Hero นะ ตัวละครเท่นะครับตัวมาใหม่แต่ถ้าถามว่า ใช้ได้ยาวไหม ใช้ได้แค่ช่วงนี้นี่แหละ <laughs> เอาไปใช้กับทีมอื่นก็ไม่ได้นะครับ ต้องเล่นกับทีมของมันเองก็คือทีม Super Dragon Ball Hero นะอ่ะมาดูตัวละครกันแต่ว่ามันมาปีละครั้งนะครับ ตัวจาก Super Dragon Ball Hero เนี่ยนะมาปีละครั้งอันนี้เป็นเบจิโตะนะ เบจิโตะสี่ Limit Break อย่างเท่ตัวนี้แม่งผมโคตรอยากได้เลยว่ะ เฮียแม่งตึงมากดู เท่จัดนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากได้นะโบลี่ร่างสี่แต่อยากได้น้อยกว่าเบจิโต้นะครับ เอออันดับหนึ่งเลยนะที่ที่ผมอยากได้มากที่สุดในตู้นะคือตัวนี้ นี่ โรเซนะครับผมยาว นะ โรเซผมยาวนะครับ ไซย่าสามอืม มันแปลงเป็นร่างนี้ด้วยนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นร่างสามมีคิ้วนะครับอืม อันนี้ก็เบจิต้าบลูนะครับอืม ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวนี้ผมเฉยๆ แต่ก็เป็นตัวใหม่ นะครับอันนี้เป็นดาร์คคิงฟูนะครับ ตัวนี้ผมก็เฉยๆนะ เป็นตัวของปีที่แล้วนะครับ ปีก่อนมันมีแค่ระดับ ยู อาร์ ระดับนี้นะ แล้วก็เพิ่ม ที ยู อาร์ ในปีนี้มาให้นะเช่นเดียวกับจานิบ้า ตัวนี้ผมก็มีแล้วแหละนะครับอืมเพิ่ม ที ยู อาร์ มาให้นะตอนปีก่อนสุดแค่เอ่อระดับ ยู อาร์ นะโอเค มาสุ่มกันผมจะสุ่มสัก สี่ร้อยเพชรแล้วกันครึ่งๆนะ คืออยากได้คือมันเท่อะตัวมันเท่อะเออไอสามตัวกลางเนี่ยเท่มากอยากได้เหลือเกิน รอบละห้าสิบนะครับรู้สึกว่า จะการันตี เอส เอส อาร์ ทุกรอบด้วยนะเออก็มีสิทธิ์ลุ้นเยอะอ่ะไปลุยกันเลย มา อืม มีสิทธิ์ลุ้นเยอะนะ เอส เอส อาร์ ทุกรอบนะครับ ผมเปิดตั้งสี่ร้อยแหละ สี่ร้อยนะสี่ร้อยครึ่งครึ่ง เก็บเพชรไว้เอเก็บเพชรไว้ตู้อื่นด้วย ผมเห็นในกลุ่มนี่โพสต์ขิงกันได้ง่ายเหลือเกินนะครับไม่รู้ผมจะได้ง่ายบ้างหรือเปล่านะ อืม เอ้ยได้มาแล้วตัวใหม่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย มันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ ได้มาแล้วสองตัว ได้แบ็คโรเซ่มาแล้ว นี่ครับโรเซ่ ผมยาวเอ้าได้ได้เฉยอะไรวะ มันได้ง่ายขนาดเลยเหรอวะไอตัวนี้ผมก็ได้แล้ว คิงฟูเนี่ย โอเค <laughs> ได้อย่างไวนะครับก็ขอบคุณที่ออกง่ายนะผมได้ตัวนี้มาผมโล่งเลย ผมโล่งมากผมอยากได้มากแม่งเท่จัด ไปต่อ ออกง่ายๆหรือไม่ก็ลุ้งไปเลยก็ได้มา อืม ของง่ายๆอ่ะคูริลินมาตัวเดียวอ่ะ คุยมาตัวเดียว มันน่าจะแจกแหละมั้งไอ้ตู้นี้ เอส เอส อาร์ ออกทุก step อยู่แล้วนะครับ การันตี อืม มาอีกไหม เฮ้ย เบจิต้าบู เออ ใช่ใช่ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ โอเค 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 อ่ะ ต่อครับ อ่ะ เหลือเบจิโตะกับโบลี่ มา เอาคุยลินว่ะ เบจิโตะโบลี่ ใครก็ได้มา เน้นความเท่ นะครับ ตัวภาคนี้มันเน้นความเท่อยู่แล้ว อืม อีกไหม เอ้ย โบลี่ โอเค เหลือเบจิโตะ เฮ้ย มันได้ง่ายว่ะ ดีว่ะ ตู้นี้มันได้ง่ายดีว่ะ <laughs> โอเคครับ เออ มันได้ง่ายดี เฮ้ย ผมชอบว่ะ ได้ง่ายอย่างเงี้ย ได้ตัวใหม่ทุก step เลย เหลือเบจิโตะ ไม่ต้องเขินออกมา เฮ้ย ทั้งกับไอ้นี่น่าจะได้ตัวใหม่แล้วมั้งเนี่ย เบจิโตะไม่ต้องเขินออกมา ออกมาซะดีๆ ไม่ต้องเขิน อืม อืม ต้องเบจิโตะแล้ว เอาจาเนบ้าตัวนี้ก็เพิ่มดาวไปครับ อ่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เปิดเส้นทาง โอเค อ่ะ เบจิโตะ ไม่ ไม่ต้องเขิน มา มาแล้วมา เบจิโตะ limit break ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขินผม ออกมา อย่าดื้อกันเลย ตัวอื่นเข้ามากันหมดแล้วเนี่ย เหลือนายแล้ว เบจิโตะ อืม อืม จาเนบ้าอีกแล้ว โอ้โห จะลุงแล้วมั้งเนี่ย ไม่เอา <laughs> พอแล้ว จาเนบ้าเนี่ย เฮ้ย เอาเบจิโตะสิ ผมจำกัดแค่สี่ร้อยนะ อ่ะ เบจิโตะ ไม่ออกจริงเหรอวะ ไอตัวอยากได้นี่ไม่ออกนะ ไอตัวไม่อยากได้นี่มาจังเลย เบจิโตะมา จบจบโอ้โห ไอตัวนี้อีกนะ ไอคิงโฟ ไหนเบจิโตะผมอะ เบจิโตะสุดเท่อยู่ไหนเนี่ย โบลี่ซ้ำอีกแล้ว เอาเบจิโตะบ้าง นะครับอืม อีกสองรอบนะดูที่จะมาไหม เบจิโตะตัวอื่นเขามาหมดแล้วเนี่ยเหลือนายเนี่ย เบจิโตะเอ้ย มาหน่อยเอ้ย เบจิต้าอย่างนี้ต้องฟิวชั่นแล้ว ไม่ฟิวอ่ะ อืม อืมเบจิโตะ เบจิโตะของผม เบจิโตะ ยัง คูลเลอร์ตัวนี้เฮ้ยจะครบทั้งตู้นะตัวนี้ผมยังไม่มีนะครับเป็นตัวปีที่แล้วนะ ยังไม่มีไม่ขาดเบจิโตะตัวเดียวนะเนี่ย จริงๆขาดเบจิโตะตัวเดียว เออ ขาดเบจิโตะตัวเดียวเนี่ยทั้งตู้เนี่ยออกครบเลยนะ เบจิโตะต้องมาแล้ว อืม ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะผมก็ค่อยเปิดแล้วกัน <laughs> เปิดปีหน้าอีกที เก็บเพชรไว้แล้ว อืม อ้าวแตกว่ะบายกาย เบจิโตะแต่ไอตู้นี้มันออกง่ายนะเอ้า เบจิต้าซ้ำอีกแล้ว ยังยังมันต้องมีอีกตัวคูลเลอร์ตัวนี้เหรอ ยังเฮ้ยอีกตัวว่ะ ตัวนี้เหรอ ยัง โบลี่โอ้โห ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นโบลี่เนี่ย <laughs> จะลุ้งเลยครับตัวที่ผมไม่ค่อยอยากได้โอเคก็ เบจิโตะไม่ออกว่ะทุกคนไม่เป็นไรนะผมก็เปิดแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อย ค่อยรอปีหน้าน่าจะออกนะโอ้โหอะไรวะ ออกทุกตัวยกเว้นเบจิโตะอ่ะผมคาใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ ช่างมันครับไม่เป็นไรครับก็ ประมาณนี้นะผมว่าผมว่าหลายคนน่าจะดวงดีนะไอ้ตู้นี้มันก็มันก็คือมันเป็นตู้ที่แจกอะง่ายๆมันแจกแล้วผมได้ครบเลยนะในในตู้น่ะได้ครบเลยนะ เหลือแค่เบจิโตะอย่างเดียวไม่ออกนะก็น่าจะมี หลายคนที่เป็นเหมือนผมก็คือขาดตัวเดียวไม่ออกหรือไม่ก็ขาดสองตัวอะไรเงี้ยเออหรือบางคนอาจจะแบบ ปิดตู้แล้วได้ครบทุกตัวอะไรเงี้ยนะ ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะใครเปิดตู้นี้ไปนะครับออกไม่ออกตัวที่คุณอยากได้ออกไหมหรือไม่ออกยังไงหรือใครได้ครบเลยนะ หรือใครขาดตัวไหนก็ คอมเมนต์ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจให้นะผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ